สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุตรดิตถ์สรุปข่าวเด่นและภารกิจผู้บริหารที่สำคัญประจำเดือนธันวาคม 2568 มีรายละเอียดดังนี้
วันที่ 2 ธันวาคม พัฒนาการจังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมเป็นเกียรติในพิธีพระราชทานเหรียญรางวัล และโล่รางวัลพระราชทาน โครงการ Silk Festival 2025 สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ณ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี ต่อมาวันที่ 3 ธันวาคม พัฒนาการจังหวัดมอบหมายให้ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริม และนักวิชาการกลุ่มงาน ร่วมโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อพสท โดยมีพัฒนาการอำเภอเมืองอุตรดิตถ์พร้อมด้วยนักวิชาการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ณ ศูนย์จัดการกองทุนชุมชน บ้านเนินตาตุ้ม ตำบลบ้านด่าน อำเภอเมืองอุตรดิตถ์
และในวันที่ 5 ธันวาคม เวลา 7 นาฬิกา 30 นาทีพัฒนาการจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมด้วยนักวิชาการพัฒนาชุมชนจังหวัด ร่วมกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2568 ณ ศาลาประชาคมจังหวัดอุตรดิตถ์ และในวันเดียวกันนี้เวลา 9 นาฬิกา 30 นาทีมอบหมายผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์ และเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนจังหวัด เข้าร่วมพิธีถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินี สิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา เนื่องในวันคล้ายวันประสูติ 7 ธันวาคม 2568 ณ วัดวังกะพี อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ต่อจากนั้นในเวลา 18 นาฬิกามอบหมายผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมพร้อมคณะ ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดงานประเพณีไหลแพไฟเฉลิมพระเกียรติ และพิธีขอบคุณพืชพันธุ์ธัญญาหารและสายน้ำประจำปี 2568 โดยมีพัฒนาการอำเภอตรอนเข้าร่วมพิธีดังกล่าว ณ วัดหาดสองแควอำเภอตรอน
วันที่ 6 ธันวาคม มอบหมายผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริม พร้อมนักวิชาการกลุ่มงาน เข้าร่วมกิจกรรมเสวนา ชุดไทยพระราชนิยม โชว์เสน่ห์ผ้าไทย ในงาน Silk Festival 2025 ณ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี และในวันที่ 8 ธันวาคม พัฒนาการจังหวัด พร้อมด้วยผู้อำนวยการกลุ่มงานประสานและสนับสนุน ร่วมเฝ้ารับเสด็จทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ในวโรกาสเสด็จเยี่ยม และติดตามผลการดำเนินงานโครงการ To be Number One ณ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าอุตรดิตถ์ โดยในวันเดียวกันนี้ มอบหมายให้ผู้อำนวยการกลุ่มงานสารสนเทศ เป็นประธานในการประชุมเชิงปฏิบัติการ เสริมศักยภาพการขับเคลื่อนการออม และการพัฒนาทักษะทางการเงินระดับจังหวัด ประจำปี 2569 ณ ห้องประชุมสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด
จากนั้นวันที่ 11 ธันวาคม พัฒนาการจังหวัดอุตรดิตถ์เข้าพบปะพูดคุยกับผู้ผลิต ผู้ประกอบการโอท็อปในกิจกรรมพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการสู่ยุคดิจิทัล เพื่อยกระดับผู้ประกอบการโอท็อปเข้าสู่ตลาดออนไลน์ยุคใหม่ ณ บ้านนภาสิริรีสอร์ทอำเภอท่าปลา และวันที่ 16 ธันวาคม พัฒนาการจังหวัดเป็นประธานในโครงการดำเนินงานตัวชี้วัดตามมาตรการปรับปรุงประสิทธิภาพ ในการปฏิบัติราชการ และตัวชี้วัดการประเมินผลการปฏิบัติราชการ กรมการพัฒนาชุมชนประจำปีงบประมาณ พศ 2569 ณ ห้องประชุมร้านแหล่บัวอุตรดิตถ์ วันที่ 17 ธันวาคม พัฒนาการจังหวัดเป็นประธานคณะกรรมการคัดเลือกสารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อการพัฒนาชีวิตคุณภาพประจำปีงบประมาณ พศ 2569 ระดับจังหวัดพร้อมคณะ ได้ดำเนินการพิจารณาคัดเลือกสารสนเทศตำบลต้นแบบ ผ่านระบบออนไลน์ ณ ห้องประชุมสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด ต่อจากนั้นวันที่ 19 ธันวาคม ผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานการประชุมกลไกขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากระดับจังหวัด จังหวัดอุตรดิตถ์ ครั้งที่ 1/2569 ณ ห้องประชุมสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด
วันที่ 22 ธันวาคม รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์และพัฒนาการจังหวัด ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดงาน OTOP City 2025 พร้อมนี้ได้เยี่ยมชมให้กำลังใจผู้ผลิต ผู้ประกอบการ OTOP เข้าร่วมจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ภายในงาน ณ อาคาร Challenger Hall Impact เมืองทองธานี วันที่ 25 ธันวาคม ผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมโครงการส่งเสริมกระบวนการเครือข่ายองค์ความรู้ KBO ประจำปีงบประมาณ พศ 2569 ณ ห้องประชุมกินนรี โรงแรมศรีหราช และวันที่ 26 ธันวาคม พัฒนาการจังหวัด เป็นประธานในการประชุมใหญ่สามัญประจำปีสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์ เพื่อสวัสดิการข้าราชการ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุตรดิตถ์ ครั้งที่ 1/2568 พร้อมสมาชิก ร่วมกันพิจารณาอนุมัติรายการต่างๆ ของกลุ่มออมทรัพย์ ณ ห้องประชุมสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุตรดิตถ์
จบการนำเสนอสรุปข่าวเด่นประจำเดือน และพบกันใหม่ในเดือนถัดไป